โอ้ยพามัดจังมาทั่วฟาร์มไก่พอมัดจังได้นี่ โอ้ อุ่น เอิ้งที่ล่ะ มัดจัง สวนสัตว์ เราไม่ต้องไปเที่ยวสวนสัตว์ที่ไหนเลยเราเที่ยวสวนสัตว์ที่บ้านเราก็พอละนี่ไงไง นู่ เที่ยวสวนสัตว์ที่บ้านเราก็พอแล้วใช่ไหม ที่บ้านเราก็มีสวนสัตว์ด้วย เออเวลาหนูไปโรงเรียนหนูก็บอกเพื่อนเพื่อนบ้านฉันมีสวนสัตว์ด้วยนะบ่ถอดบ่ถอด บ่ถอดนี่ติดขี้ไก่พอ บ่ถอดโอ้ยหมวกสิติดขี้ไก่พอเด้ สวนสัตว์เออ สวนสัตว์บ้านมัดจัง มัดจัง มัดจัง มัดจังยิ้มหน่อย มัดจังยิ้มหน่อย แล้วหนูก็บอกเพื่อนหนูนะว่าเพื่อนบ้านเรามีสวนสัตว์ด้วยนะไปเที่ยวสวนสัตว์บ้านเราไหม
ได้ดูยังบอกนำอยู่ ปัญญาอ่อนจังเลย
เนาะ เอ้ยดูดิ บ้านมัดจังมีสวนสัตว์ด้วยนะ เยอะแยะเลยสัตว์พ่อเราเลี้ยงไว้เนี่ย